วันนี้เรามาเข้าฟิตเนสกันนะคะ ก็ มาอาศัยโค้ชพี่นกนะคะ ช่วยสอนในวันนี้
โค้ชโค้ชทักทายกล้องหน่อยค่ะ
พี่นกคะ โค้ชค่ะ มีเพื่อนสาวนะคะ ชวนมาเล่น วันนี้เราอยู่กันที่เมืองกาญนะคะ อันนี้ยิมอะไรนะ
ดี เอ็น เอ ค่ะ
ดี เอ็น เอ ยิมนะคะ ก็วันนี้เหนื่อยมาก โอเค
เหนื่อยมาก
สู้ๆ
ไม่เหวี่ยงช้า หายใจ เข้าขึ้นออก ลงสามสิบองศา มา
เหงื่อท่วมเลย ไม่มานาน ก็ train เสร็จแล้วนะคะ สถานที่วันนี้ของมินก็คือ ดี เอ็น เอ ยิมนะคะ ก็เป็น ดี เอ็น เอ ไม่ใช่ เป็นยิมที่ มีคนมา train เยอะเลย แล้วก็มีพี่ๆเทรนเนอร์นะคะ วันนี้มิน train กับพี่น็อกนะคะ ก็ขอบคุณพี่น็อกด้วยนะคะ ที่ช่วยสอนออกกำลังกายในวันนี้ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ